อุปกรณ์เพิ่มความสุขสำหรับคู่รัก หมดปัญหาต่างๆที่เคยเจอ นำเข้าจากต่างประเทศด้วย
<coughs> ยังไม่คุ้นอีกเหรอคะ
โอ้ยมาไม่ให้สู้ไม่เสียงเลยอีนี่
เจนนี่ค่ะ
อ๋อเจนนี่
ทีหลังจะเรียกชื่ออย่าเรียกอีนี่เหมือนดูไม่สนิทค่ะ
อ๋อเราตกใจจ้ะขอโทษนะ
กาแฟค่ะ
โอ้ขอบคุณมาก เอ๊ะเดี๋ยวนะเจนนี่
อะไรคะ
อันนี้เอามาให้ดื่มหรือมาให้อาบอะจ๊ะ
เอามาให้ดื่มค่ะ จะได้สุขภาพแข็ง แรงค่ะ
ถอยไปหน่อยนะจ๊ะมันดูสามมิติมากเลย
ก็คุณชายใส่แว่นนะคะ
โอ้โหเดี๋ยว
อะไรคะ
นี่ช้อนเธอใช้ขายขนมจีนน้ำยามาก่อนหรือเปล่าเนี่ย
ช้อนโต๊ะจะได้ซดง่ายค่ะ เป็นไรคะ
นี่กาแฟจะเปรี้ยวมากกว่าอายุหรือเปล่า
กาแฟนะคะไม่ใช่น้ำส้ม
เอาเธอลองชิมดูสิ เธอหาว่าชิ้นลิ้นเฟื่อนหรือไง
ฝีมือตกลงไปเยอะเลยเหรอเนี่ย
กาแฟมันหมดอายุหรือเปล่าเจนนี่ เป็นไงเปรี้ยวไหม
ก็ไม่เปรี้ยวนี่คะ
ไม่เปรี้ยวเหรอ
ค่ะ ค่ะ
ถ้างั้นเธอลองชิมอีกคำหนึ่งสิ
ก็ได้อะค่ะ
เป็นไง
หวานค่ะ
ถ้าหวานนะเธอน่าจะซดสักครึ่งแก้วนะ
ไม่ได้ค่ะเพราะช่วงนี้กำลังลดหวาน
อ๋อเหรอ ไม่เอาแล้วอ่ะฉันไม่ดื่มแล้ว
ถ้าหากว่าท่านชายไม่ดื่มและเช้านี้ท่านชายอ่ะจะรับอะไรดีคะ
อยากกินข้าวผัดอ่ะ
มันง่ายเกินไปอะค่ะ
แล้วก็ขอไข่ดาวก็ดีนะ
ไข่ดาวก็ต้อง7 ฟองอะค่ะ
นี่ฉันไม่ได้เล่นกล้ามนะ นี่เดี๋ยวไปหาอะไรกินในห้องน้ำก่อนไหม
ไม่ทันแล้วค่ะเพราะว่าเอมมี่ตัดหน้าไปแล้วค่ะ
อีนี่นี่อีนี่ แหมแอบมาชงกาแฟแต่เช้า เป็นหลบหาอะไรกินแป๊บเดียว
เสียดายค่ะ อย่างนั้นเจนนี่ไปก่อนนะคะ
ไปไหนก็ไปเถอะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ถ้าเจ้าคุณปู่ไม่ฝากเอาไว้ก็ ฉันไล่สองคนนี้ออกไปนานแล้ว
เฮ้ย นางเอมี่แกทำข้าวผัดให้ใครอ่ะ
ฉันทำข้าวผัดให้คุณชายจ้า
ทำให้คุณชาย
แกไม่ทันฉันหรอก
แกรู้ได้ยังไง
ฉันรู้สิเพราะฉันทั้งสวยและก็เก่งกว่าแกเยอะมาก
แกไปกินอะไรมา
ข้าวผัดสิจ้า
เค็มอมเปรี้ยว
แต่หน้าแกน่ะเค็มกว่านะ
เอมมี่
จ๋า
เมื่อเธอทำข้าวผัด ส่วนฉัน จะทอดไข่ดาวไปเอาไข่มา
เหรอ
ไปเอาไข่มา
ใค
ไปเอาไข่มา
รจะต้องไปจ้า
ไปเอาไข่มา
ไป
ไปก็ได้วะ กูเอง
อารมณ์เสียอีนี่นี่ กินข้าวผัดกินข้าว ได้หรือยังจ้าไข่เนี่ยไปเอาถึงไหน้จ้านานมาก
ได้แล ว โอ้ย
กว่าจ้า คุณชายเขาก็จะกินไข่ดาวไหนไข่
เอมมี่
ทำไม
ไข่เย็นแล้วก็ไข่แข็งแล้ว
ฮะ ไข่เย็นแล้วก็แข็งทำไมถึงแข็ง
ก็ฉันเอาไข่ไปแช่ในช่องฟิตและไอติมไปแช่ในช่องไข่
อีโง่ แล้วทีนี้ไข่ไก่ก็มีใบเดียวแล้วจะทำยังไง
คือ
โอ้โหอีอ้วน สมองไม่ได้รับการพัฒนาอีเตี้ยอีอ้วนอีรูขุมขนกว้างอีบวบน้ำเกลืออีผ้ากันเปื้อนขาวอีชุดชมพูเข้ม
ก็ ไข่
กูนี่แหละ แล้วทีนี้คุณชายจะทำยังไงล่ะไข่ก็ไม่มีเอาตายแล้วสม
คือ
อง
ฉันขอโทษ
มานี่เลยมานี่เลยไม่ต้องมาขอโทษเลยมานี่เลยสมองก็จะไม่ต้องร้อง
ฉันขอโทษนะ เอมมี่
อะไรกัน
ไม่ต้องร้องสมอง
เดี๋ยว อะไรกันหยุดก่อนหยุดก่อน อุ้ยตาย
คุณชาย
ขอโทษที
มันได้ที่มากเลยค่ะ
เถียงอะไรกันอ่ะดังลั่นบ้านเลยอ่ะ
ก็คือเจนนี่ค่ะเอาไข่เนี่ยไปแช่ในช่องฟิตแล้วเจนนี่เนี่ย
ก็นี่สิคะคุณชายค่ะอีเอมมันเอาไข่ไปแช่ช่อง ฟิตแล้วไข่มันก็แข็งทีนี้พอแข็งปุ๊บคุณชายก็จะกินไข่ดาวก็ไม่ได้
ก็ไม่รู้จริงๆอะค่ะ
โอ๊ย ฟังไม่รู้เรื่องเอาทีละคนสิ
ก็เนี่ยค่ะอีเนี่ยค่ะมันเอาไข่ไปแช่ในช่องฟิตแล้วไข่โบแข็งแล้วคุณชายก็กินไข่ดาว 7 ฟองแล้วไข่มันเหลือใบ
คือว่าเจนนี่อะค่ะเอาไข่ไปแช่ในช่องฟิต และเจนนี่เนี่ยไม่รู้จริงๆ
โอ๊ย
เดียว
พอแล้ว เอาคนเดียวเอามานี่เธอไปทำอะไรมา
คือเจนนี่เอาไข่ไปแช่ในช่องฟิตแล้วไข่มันก็แข็งมันเย็นมันทอดไข่ดาวไม่ได้อะค่ะ
แล้วทีนี้คุณชายกินไข่ได้ยังไงอะคะตั้ง7ฟองแล้วมีฟองเดียวด้วยอะค่ะคุณชาย
ไม่เป็นไรเอมี่
ขอโทษค่ะ
เรื่องนี้เดี๋ยวชายจัดการเอง เขามีวิธีที่จะทำไข่ที่อยู่ในช่องฟรีซเนี่ยนะให้กลายเป็นไข่ดาว7ฟองได้
จริงเหรอคะ
คุณชาย ขอบคุณค่ะ
อ๋อ รอดอีกแล้วรอดอีกแล้วเอาหัวออกไปเลยเอาหัวออกเอาหัวออก
แกะยาก
ไม่เป็นไรนะคะคุณชายไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรค่ะ
พอแล้ว
เอาละสิครับคุณผู้ชมครับไข่ใบเดียวจะทำให้7ฟองได้ยังไงอ่ะว้ายตายแล้วแต่รู้ไหมครับว่ามันทำได้จริงๆวิธีการมีดังนี้ครับอย่างแรกไข่ต้องแช่เย็นจนแข็งเป็นไข่แข็งจากนั้นนำไข่แข็งๆนี่แหละครับไปจุ่มลงในน้ำอุ่นเวลาประมาณ 5-7 วินาทีก็พอครับแล้วก็แกะเปลือกออกเราก็จะได้ไข่แข็งออกมาแบบนี้เสร็จแล้วนำไปหั่นเลยครับ หั่นตามจำนวนที่อยากได้เลยครับในที่นี้ก็คือ7ชิ้นก็หั่นหั่นหั่นซอยเป็นแว่นๆจำนวน7ชิ้นจากนั้นก็นำไปทอดได้เลยแถมยังสดเหมือนเพิ่งเตาะให้แตกใหม่ๆด้วยละจ้า
อืม นะ อืม อืม อืมหอมเลย อืมอืมอืม อืม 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 อืม
เจนนี่ พอได้ไหม
อร่อยมากเลยค่ะ
เอมมี่ล่ะพอได้ไหม
อร่อยมากเลยค่ะคุณชายอร่อยจริงๆค่ะ
ไม่ใช่ฉันถามแกสองคนน่ะพอได้ไหม ฉันยังไม่ได้กินเลย
ก็มันอร่อยจริงๆนี่ค่ะอีกคำหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะเกินห้ามใจ
เกินห้ามใจค่ะ
กินไม่เหลือเลยสภาพไข่ดาวไม่หลงเหลือให้เห็นแล้วอะ
วันนี้จะทำอะไรให้พวกเราทานคะ
เจนนี่กับเอมมี่เนี่ยอยากทานอะไรละจ๊ะ
ผัดซีอิ๊วค่ะ
อ๋อผัดซีอิ๊วนะ น่าจะร้อนแล้วล่ะ ร้อนเลยผัดซีอิ๊วอ่ะ
ผัดซีอิ๊วจริงๆด้วย มาเป็นขวดเลย
ซีอิ๊วล้วนๆลักษณะถ้ากินบาดปากแน่